วัดท่านสร้าง โยมท่านช่วยเป็นลำเมื่อสวง
ด้วยความสำนึกรำลึกในพระคุณของท่านครับ
ร่วมบวงสรวงเชิญแม่
เก่งสีเก่งบารมีดูกันสิว่าเรือเที่ยวนี้ทางร่องน้ำแดงในนามของเทพบารังทองร่องน้ำน้ำเงินเอาด้วยดูกันสิว่าเที่ยวนี้ใครเป็นใครนะครับใครเป็นหมูใครเป็นหมูหรือว่าใครจะเป็นผู้ว่าดูกันสิว่าดูกันสิว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเพชรวารินเพชรวารินยังไปรอนิดนิดเพชรวารินยังไปรอนิดเทพวารินเทพวารินหรือว่าเทพบารังทองผาแรงเริ่มจะเบียดเริ่มจะแซงเริ่มจะหนีแล้ว
เอาละจ้าจี้ได้จี้ไปแล้วเว้ยพี่น้องไงเอาแล้วเว้ยไม่ว่าใครอยู่กันไปตามมาทางอัตมาทางพันตามมาทะเบียนทะเบียนเจ็ดลอยหน้า
ลอยหน้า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 เข้าเส้นชัย
เอาแล้วเว้ยพี่น้องไงไม่ว่าใครอยู่ใครไปนะจ๊ะ
เอารวยรองนับแต่ก่อนจะมาแรงรองนับก็เพื่อการสารกดจะสับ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 มาเลยจ้า
เอาละจะมันสับดีจริงๆเมื่อคืนเมื่อสักครู่มันนอนหลับป๋าบอกว่าเฮ้ยเรือออกมาแล้วมันเลื่อนปัดไหนแต่ว่าเรือเขาดีใส่กันมามันระเบิดเถิดเทิงดูกันสิว่าเทพมารังทองร่องน้ำแดงฝั่งนี้ขยี้กับเรือนครเทวีพี่น้องชาวบ้านผมถวายเที่ยวนี้เชียร์ขาดใจแล้ว
เอาเลยต่างฝ่ายต่างอัดต่างฝ่ายต่างพี่ต่างฝ่ายต่างที่ต่างเรียนเจ้านี้เอาเลยต่างคนตับตับน้ำตากระจายเป็นไฟหอยกุ้งหอยปูปลาลีไปหอยโข่งหอยหอนหอยจีหอยหมีหอยจอยลีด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 ไปเด้อ
ในขณะนี้ต้องหนีแสงไกลแล้วเว้ยพี่น้องไม่ว่าใครอยู่ใครไปเอาแล้วเว้ยพี่น้องไอ้นครเทวีจะหนีเลิศปลอดภัยได้หรือไม่ได้จากฝ่ายต่างฝ่ายต่างฝ่ายไปหัวไปสายเปิดระเบิดเติมถึงกันยาจะตีแล้วเว้ยพี่น้องจ้า
จี้แล้วจี้แล้วเทพบัลลังก์ทองจี้แล้วนครเทวีก็ตีบัลลังก์ทองจี้นครเทวีตีดูกันสิว่าเทพบัลลังก์ทองจะผายกอดคอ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 นครเทวีได้หรือไม่เอาละเจนครเทวีผายแรงแสงนี้บัลลังก์ทองเทวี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 รวดเข้าเส้นชัย
พายจำพายพายจนน้ำ
หลวงพ่อยิ้มแล้ว
หัวเรือแหวก
อย่าตีหัวผายสายเปิดรหัสกันยาตีในเจ้านี่ตาบอดทำไม่เก่งกูผัดไม่เก่งกูสีใส่กันสีมันยากใส่ดินดอกจะไม่รู้ว่าใครน้ำใครลึกจ้า
พี่น้องเอ๋ยอะไรมันเกิดมันก็เกิดแต่หุ่นมันมันจะเกิดมาได้ตามควายระบดตามควายระเบียนตามควายระเบียนตามควายระสีเอาด้วยได้นี่ทันเลยนี่ไม่ทัน
เอาจะทันไม่ทันต่างฝ่ายต่างอัดต่างซัดต่างเบียดดูสิว่าเรือเที่ยวนี้ไม่ธรรมดามาช่วยด้วยเทพศักดิ์สิทธิ์ผายแรงแสงหนีเพชรว่ารีพายจี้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 ทันไม่ทันเพชรวารีพายจี้ขึ้นมาเทพศักดิ์สิทธิ์นี้
ครับเทพบรินทร์เทียบเรือก็มา
เขาอาจจะเป็นนักกีฬาในทีมระดับชาติก็ได้ครับเพราะว่ายังเด็กๆอยู่
ขอบคุณครับอ่ายกของไป อ้าวขอบคุณครับขอบคุณทุกลำเรือครับ
ลอยลำอยู่นี่แหละครับทั้งสองทีมครับที่ชิงชนะ
เทพศักดิ์สิทธิ์ครับโอ้ชนะเลิศปีนี้
เชิญครับเชิญ
ครั้งแรกประวัติศาสตร์
ถอดหมวกนะครับถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำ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 บึด